เอ้ยเฒ่าเอ้ย
นั่งในเถอะ
แม่นว่าเดี๋ยวนี้ลูกเต้าของเฮาเขาไปไสกันฮะ
ก็ยังมานี่แหล้วโอ้
อ้ายนี่บ่เห็นลูกเฮาเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยอยู่บ้านอยู่เฮียนอยู่ซ่านได้เดี๋ยวนี้เถอะ
แม่นบ่ ตื่นขึ้นมาตอนเช้ากะบ่เห็นจักเถื่อว่าสิให้มันขับรถพาไปราชการในว่าซั่นกะบ่เห็น
ข่อยว่าสิปรึกษาเจ้าได้เถอะ
เรื่องใดอยู่เนี่ยฮะ
เอาลูกเฮาก็ใหญ่เป็นบ่าวเป็นแพ้ว การงานหน้าที่เขาก็มีแล้ว อยากให้ลูกมีเมียสนิ
โอ้อยากให้ลูกมีเมีย
อยากอุ้มหลานอยากอุ้มหลานเฒ่าแล้ว
เอา
เอาแม่นหยัง
มันนอนบ่อิ่ม
อันแม่นนอนบ่ซื่นติสันนี่คือมาหาวคักหาวเนี่ยเถอะไอ้
นอนบ่อิ่มแล้วสู้ๆกันยังจะเศร้าจะเสี่ยวแท้
โอ้ยแต่เศร้าแต่เซลจะได้ไปเห็นตะเวนมันซองดากเจ้าไปแห้งละติเดี๋ยวนี้
สีสร้างหยังกินเนาะตื่น
อยากนอนเนาะ
สวยปะเนี่ย
โซกันยังก็ได้นะ
ว่าอยาก เอา ข่อยอยากได้ลูกสะใภ้ข่อยอยากอุ้มหลาน
เออจักน้อยก็จะได้ดอกใจเย็น
ตอนใดมันสิได้ก็อยากได้เป็นธรรมดาตัวเนาะไอ้
ก็เลย
ๆห้าม
เจ้าหูบ่ข่อยอยากได้ผู้ใดมาเป็นลูกไผ่
อะไรผู้ใด
เอาเจ้าอยากได้ผู้ใดเท่า
เอาอีนางเกดแก้วพ่อแม่เขาบ่ยัง มันเป็นตาหักก็ยังมันก็เที่ยวไปเที่ยวมาบ้านเฮานั่นแหม
โอ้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 อีนางเกดแก้ว
อันหมู่ไอ้ หมู่ลูกเฮานั่นน่ะหมู่มันลบน่ะนะ
โอ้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 ข่อยนึกออกแล้วข่อยนึกออกแล้ว
อีหมอนเต
อีหมอใดเดี๋ยวนี้
เอากับอีหมอเจ็ดเจ้าแม่มันเป็นหมอได้ล่ะ
เออเอิ้นเขามวนๆในอีหมอจะไหนคุณหมอจันตัว
หมอ
อ๋อคุณหมอ
เอ อ
เกตแก้ว
เอาเอ้ยเอานั่นข่อยก็บ่ว่าหยังดอกแต่ก่อนที่ว่าสิจับผู้นั่นมามันผู้นี้แต่งกับผู้นั่นแต่งกับผู้นี้ถามลูกไส้เฮาเบิ่งสากร
เอา
เขาสิมักน้ำเฮาบ่ล่ะเฒ่า
แม่นกูก็ว่าคือมึงล่ะ
กะไอแดง
ฮะ
หลานไปใส่
ว่ามันก็สินอนมาท่านตื่นตัว
เอาไปปลุกแม่แต่มี
เอา สวยเสร็จเพศง่ายปะนี่มันเฮ็ดมันสร้างศาสตร์หยังโยมันคือบ่ตื่น
สวยจังไดมัน
มันสินอนกินบ้านกินเมี่ยงเอียงคักแน่เถอะก็เดี๋ยวนี้ฮะ
มีแต่สูทนเดตื่นแต่เช้าตื่นซะแตกยังแต่เช้าแท้
ปุ่น
ห่วย
วัดกับว่าไป
เจ้าของตื่นสวยสิมาว่าแต่
ว้า เป็นพ่อบ้านประธานเมืองตื่นสวยเด็ด
มันแต่เศร้าอยู่ มันเงิดไหลแท้น่ะเออ
วันรอบ วันรอบเว้ย มาพอลุงสิพาไปตีไก่
เนี่ย
เรียกว่าถือไปตีไก่แม่มันห้องมันน่ะ
ไปตีไก่เจ้าไหน ไก่เจ้าคือขากินเบิดแล้ว
วะ ขาจริงแล้วกูเลี้ยงไม่ไหม
เนี่ย นี่ดีดอกเจ้า <laughs> โอ้ยแม่นเห็ดอีหยัง
ครับพ่อครับแม่ครับ
มานอนตื่นสวยแต่ลูก
จังไหนล่ะเท่าฮะ เป็นจังไหนนอนดึกติเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี้เนาะเดี๋ยวเคลียร์งานเดือครับพ่อครับ
น่ะ
โอ้โห
โอ้
วะ
สมพ่อหน่าบ่เคยซื่นเคยบานปานใด
บ่ซึนมาบานดอกกูกับบ่ซึนมาบานมองออกหลอกอยู่
ก็ส่งบ่ได้หลับบ่ได้นอนเด้อเนาะ อันว่าลบ
ครับแม่ครับ
อันเมื่อนี้พ่อกับแม่ได้ปรึกษากันว่าสิเว้ากับว่าลบ <coughs> คือว่าจังซี่ดอก
บอกลูกซะเถ่า
เฒ่าเว้าซะ
ว่าจะได้ครับแม่ครับเห็นเทียงกันออกแอกออกแอกอยู่ด้วยล่ะ
ให้คอยเว้าติให้คอยเว้า
เว้าแล้วเจ้าเป็นพ่อเนาะ
ลูกเอ้ย
ครับพ่อครับ
ตอนนี้นะพ่อกับแม่กับเฒ่าชะแลแก่ชราแล้ว พ่อกับแม่น่ะคือใส่เจ้าเดี๋ยวเนี่ยคือใส่เจ้าแห้งหลาย
พ่อครับเรื่องนั้นน่ะพ่อบ่ต้องเป็นห่วงดอกสีเทาสีแก่จังไหนว่าลบก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้สบายครับเพราะหน้าที่การงานของวันลบน่ะ
แน่
มันบ่แมนจังสั่นหามเอ้ย
มั่นคงแล้ว
สิ่งที่พ่อคิดนี่คือพ่ออยากให้เจ้าเอาลูกเอาเมีย
แม่น
พ่อได้หลานเนี่ยพ่ออุ้มเห็นหมูเห็นพวกเขาพากันได้ลูกได้หลานล่ะพ่อกับแม่อยากได้
แม่อยากอุ้ม อยากอุ้มหลานแม่ลูกแม่อยากอุ้มหลานแม่ยันแม่เฒ่าไม่ได้อุ้มหลาน
ทำเอ้ย
โอ้ยยันจะคล้องตายว่านี่
พ่อครับแม่ครับ
เอา
<laughs>
พ่อกับแม่เสผมเอากับผู้ใดล่ะบัดนี้
เอา
อันนี้คอยเว้าเองเจ้าบ่ต้องเว้า <laughs> คือว่าจังซี่ดอก
เบาเบาแม่มึง ฟังแม่
คนที่แม่หมายตาต้องตาไว้ นั่นก็คืออีหลาเกตแก้ว
นั่น
หมู่ของบักหลานั่นเด้
แม่ครับ
ครับ
แม่
เป็นหยัง
บ่เคยได้ยินคำโบราณเพิ่นว่าติ
ว่าหยังอ่ะ
ปลุกเฮือนให้ตามใจผู้อยู่
เออ
แขนอู้ให้ตามใจผู้นอน
ถูกต้อง
นั่นไปว่าแล้วตัว
เรื่องชีวิตครอบครัวน่ะ ว่าลบขอเป็นผู้เลือกได้บ่ครับแม่ครับ
เอา เว้าอยู่นี่บ่มักเกตแก้วติ
แม่ใส่ว่าลมมาเลยจังไดเกดแก้วกับว่าลมน่ะอยู่น้ำกัน เลี้ยมากันน้ำกันเง่กับเง่น้ำกัน
อากะจักแหละเนาะกับมัน
แม่ครับเอาบ่ได้ดอกครับแม่ครับ
เอาจะเสียกันบ่มักเกตแก้ว ลูกมักผู้ใดลูกสาวบ้านใดเดี๋ยวพอก็แม่จีไปแต่งให้
เออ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 แมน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 
เฮ้ย
แต่งจักบาทกับบ่ได้ว่าแต่ลูกสาวเฮียนใดฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่งอีหลีเด้
แต่งลูกสาวบ้านใดลูกสาวบ้านใด
วันลบวันลบ
ลูกสาวบ้านใดลูกสาวบ้านใด
บอกมาดูหำ
ได้ที่ละ พอลุงว่าบอกไปเลยมึงมักไผอ่ะ
มักผู้ใดบอกพ่อมาดู
บอกมาบอกมา
แต่ว่า พ่อครับแม่ครับ
หืม
คนที่วันลบเสียออกสู่ฟังนั้น
อืม
เขาได้มาอยู่กินกับวันลบตั้งแต่โดนแล้วเด้ครับ
ห่วย
แต่เหิ
เว้ย
ง
ตามือขึงอยู่นี่
อยู่กินกันแต่เฮ
ฮะ
มันคือวางเสือบาท
ิงแม่
พ่อ
นี่
คือบ่รู้จัก
คือบ่ ให้ลูกเอ้ย
แม่ครับ
อีหยังลูก
แม่จำได้บ่ ข้าวที่สิงหนมาอยู่บ้านเฮานะ
เอา
อำไปเกี่ยวหยังกับสิงหน
เออ
ฟังลูกก่อนเดาฟังลูกก่อน
แม่ครับ แม่นะให้สิงหนน่ะเข้าไปนอนน้ำวันลบ
อืม
วันลบกับสิงหนน่ะ ก็เลยได้เสียกันเป็นผัวเป็นเมียกันเลยครับ
ว้า ยยังเกาะ
ได้
กูว่าแล้ววะ
โอ้ตายตาย
โอ้ยตายตายตายเมียกูเมียกูว้าย
เอาบุญท่านมึงเป็นหยัง
แม่ครับ
ตายตายกูจะเป็นโรคอะไร
มันเป็นความจริงเลยครับแม่ครับ
สัมพ่อกูว่าอยู่มันเสียงหยังกูว่า
เดี๋ยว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  เบาหยอกพอเหรียญซื่อๆแม่นบ่หำฮะ
บ่ล่ะครับพ่อกระเบื้องหนาลูกเนี่ยพ่อสิ ว่าลูกเอาเลยในจังใดนี่ลูกจริงจังเลยครับพ่อครับ
มาลูก
ห่วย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 มันบ่แม่นอะไรเด้นี่
แม่
เลี้ยงแนวแบบนี้สิมาเบาเล่นบ่ได้ได้ลูก ฮะ
ว่าลบอะไรเว้าเล่นนี่แม่
แม่ถามคำเดียวอย่าเบาหยอกแม่โถก็ลอง
โอ้โอ้ตายตาย
ครับ
หลายๆ
ตายกูยืนบ่อยู่
เอากำนัน
แม่ครับ ชีวิตวันลบนะ พ่อกับแม่ก็เป็นผู้ให้
โอ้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 ย
ห้างที่ขีดเส้นเหตุว่าลบไต แม่ก็พอกับเป็นผู้ขีด จนว่าลูกนะ มีการมีงานเรียบร้อยเป็นหลักปักฐาน ส่วนชีวิตต่อไป ชีวิตที่เดินไปข้างหน้าแม่ครับ แม่ ว่าลบพอเป็นผู้เลือกซะเนาะแม่เนาะให้ว่าลบเป็นผู้เลือกเองซะเนาะแม่ครับ
อุ้ยไอแดงไอแดงไอแดง
บอกว่าลูก
เอาไม่ยังบัดนี่
แม่บ่เคยนึกบ่เคยฝันว่าลูกชายแม่สิเป็นแบบนี้
เขาเป็นอย่าง
แม่เลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่น้อยจนใหญ่
เออกับแมนอยู่
ทนุถนอม
เออ
หมดบ่อยไทยไล่บ่ให้ตอม
ค่อยๆบอกกันเถอะ
เออ
การศึกษาแม่ก็บ่ให้เคยให้ลูกให้เต้าได้เรียนตามจากเถื่อ
นั่น
แล้วมันยังไปตามแบบนี้
ค่อยๆบอกเขาลูกก่อนค่อยๆ
ฮะ
แม่ครับ
บอกกันค่อยๆบอกกัน
เอามันก็ต้องเฮ็ดแห้งแท้ร้านกู
แม่เคยบอกเลยมันบอกว่าแม่บ่มากระเทย เฮ็ดแต่ใดก็อย่าให้มันเหยียบ อย่าให้มันเหยียบเจ้าคือกันเป็นอย่างเจ้าบ่เบิ่งหลาน
เอากูเบิ่งอยู่
แม่
นี่ล่ะ
แม่อย่าว่าจังสั้น
นี่ล่ะนี่ล่ะ พอสิถามอยู่มือนั่นแม่มึงคือบอกให้พ่อลุงมึงเข้าไปนอนน้ำแล้วสูไปได้เสียกันตะเบิกเขิงหรือสูได้กันสามคนสติฮะ
โอ้ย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 บักนี่แม่
บ่แม่นดอกพ่อครับ
มึงอย่าเบ้าไปตัวแท้
แม่ครับพ่อครับ
เขาให้กูเฝ้าประตู
ชีวิตของลูกนะ แต่หน่อยเท่าไงชีวิตของลูกพ่อกับแม่เลี้ยงได้แต่เข่ากับป่า ส่วนหัวใจนะ มันห้ามกันบ่ได้ดอกครับพ่อครับแม่ครับ
นั่น ฟังแน่
โอ้โอ้โอ้กูมาเมื่อยความดัน
วันหลบ
ลูกมักไผนะ
กูขึ้น โอ้ย
ลูกมักไผพ่อกับแม่ควรสิมักนำเด้ครับควรสิส่งเสริมลูกได้พ่อ
เออ
พอแล้ว
เอาเนี่ย
อ้าวเท่าข่อยคอซะ
นี่แม่สิบอกไปนะ จังใดก็ต้องเอาแม่ยิ่ง ต้องแต่งงานกับผู้หญิงตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นแม่ยิ่งสำหรับกระเทยกูบ่เอากูบ่รับ
เอา
กูเย็นคำข้างมึงสิแต่งมาแต่ง
แม่เราเฮ็ดบ่ได้
มึงต้องแต่งงานกับเกดแก้ว
ว่าเราบ่เอาดอกแม่
ท่าน มันเป็นไปแล้วมึงจะไปบังคับ
มึงต้องเอา
ว่าเราบ่เอาดอก
มันหยัง
แม่สิมาฟังสิบ่ได้แม่มักแม่เก่าที่ล่ะว่าเราบ่เอา
เฮ้ย
เอาวันลบวันลบ
พอบ่เคยเว้าจังสี่จักเทื่อนะเรื่องนี่พอบ่เคยอยู่
เอาบักนี่นี่
มึงกล้าจังไหนมาขึ้นเสียงใส่แม่ฮะ
พ่อ เราบ่กล้าดอก
ฮะ
แต่ว่าพ่อก็มองถึงความถูกต้องเนี่ย
ก็ย้อนความถูกต้องกูเป็นหอดกับนั้นนะมึงเฮ็ดจังสี่มันหมายความว่าจังไหนฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูสิเหยียบมึงซะบ่เหรอ
โอ้ยโอ้ย
ห่วย
กำนัน
แม่มึงคักๆมึงยังมาเถียงได้
ใจเย็นๆนะ
มึงบักเท่าๆกูกระบอกหลายเทื่อแล้วว่าให้มึงเบิ่งหลานกูกระบอกมึงหลายเทื่อแล้ว
ว่ากูอยู่กูเข้าให้กูเฝ้าประตู
เสียใจ
แม่ครับ
เสียใจที่มีลูกแบบนี้
สุขเหตุแท่งแต่ละหลานกูได้นี่ไหม
แม่
แม่ถาม
เรื่องมัน
คำเดียว ว่าสิแต่งงานกับเกดแก้ว
มึงสิแต่งบ่แต่ง
บอกเลย
พ่อครับแม่ครับ
กูบ่เคยยุ่งแล้วนะ
บอกโลด
วันลบ
บ่แต่ง
ชีวิตของวันลบ วันลบขอเป็นคนเลือกเลยบอ
นั่น
เนาะพ่อเนาะเนาะแม่เนาะ
ปาดกูบอกปานนี้มึงยังบ่ยอมกูอยู่อะ
วันลบว่าแต่งดอกแม่ วันลบว่าแต่ง
กูยืนกับมึงคำขาด ถ้ามึงยืนยันว่ามึงสิแต่ง กูสิบอกใช้สมองมึงไป กูบ่เคยคิดว่ากูจะเอาลูกสะใภ้กระเทย
เอาเป็นอย่างโดดนี่มาสู้ก็ส่งให้กระลูกกระเต่าปานนันแท้
แม่ เอาบอกมันก็เป็นไปแล้วด้วยแม่ เอาบอกก็ได้อยู่น้ำกัดแล้วแม่ว่าโลภาเขา
มึงหาเขา ถ้ามึงคิดจะเอาเมียกระเทย
เออ
ระวังกู กับมึง
ไปยัง อุ้ย
ตัดขาดจากความเป็นลูกแม่กัน
เว้ย
กูสิให้มึงเลือก
มึงก็วางฉัน
แม่มึง กู กับเพื่อนหลังนี้ ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะ กูให้โอกาสมึงอีกครั้งหนึ่ง
ปัง
ตอบกูมาเลือกมามึงสิเลือกกูกับแม่มึงหรือเพื่อนหลังนี้ คันมึงเลือกอีกกระเทยนั่น ขนเสือขนผ้ารวมถึงมึงพร้อมบักเท่าๆล่องเฮือนกูไปเดี๋ยวนี้เลย
กูปัดโถ
นับแต่นี้เป็นต้นไปกูกับมึงตัดขาดจากความเป็นพ่อเป็นลูกเป็นอ้ายกันพ่อ
โอ้โถโถโถ ปานนันติกำนั่นเดี๋ยวนี้
แม่พ่อครับ
ตาย
สิ่งที่พ่อกับแม่เสนอมา ว่าลบคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
เลือกมา
พ่อกับแม่ผู้ใดบ่อยากให้ลูกได้รับได้ดี
มึงก็คิดได้ตัวละฮะ
พ่อกับแม่ผู้ใด สิบ่คิดว่าสิให้ลูกมีความสุข
แมน
แต่ว่า ชีวิตของวันลบขอเลือกเอาตามทางหัวใจ
ถูกต้อง
เลือกเอาทางที่ถูกต้อง
แมน
เป็นจังไดลูกกับบ่แต่งจังไดลูกกับบ่แต่ง
บโยกูก็บโยกูก็ไปน้ำหลาน
บอกว่าลูกบอกลูกได้ละคุณบอกลูกชั่วบอกลูกบ่รักเนี่ย
แม่จังไดเขาก็เป็นลูกไพ่เจ้าเด้อแม่
กูบ่เอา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 ลูกไปกับใจกูบ่เอา
โอ้ ทำใจดีๆเท่าเว้ย
เที่ยวหน้าไปไม่เสีย
ไปนั่งก่อนเท่าไปนั่งก่อนโอ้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 ตายแล้วมี
หมดแล้ว หมดแล้วมีลูกชายอยู่ผู้เดียวเธอคือเป็นแบบนี้ คอยไม่อยากได้ลูกทำไมกันเธอ
พี่น้องเอ๋ย อรชรกินบ่ได้ภายในใจก็เป็นต่างซะแล้ว ตั้งแต่ห่างจากอายชายนั่นนอนได้บ่อิ่มตา ส่วนพ่อแม่นั่นนาหากจับขังไว้ภายในบ่ให้ซอง บ่ให้มีปองเยี่ยมมองได้แต่หน่อยเดียว บัดนี้หันมาเกี่ยวอรชรสิออกว่า ไขว่าจากความในใจ เบิ่งก่อนหน้าโตเจ้าอรชรเอ๋ยอรชรเอ๋ย
กราบขมามันหานอมจอมพระธรรมลำคา แฟนแฟนหลังไหลมาขอมันท้าพวกพี่น้อง ผู้คองถ้าเม่นรับชม อายวันลบเอ้ย เจ้าโบผู้หัวดอกอม เจ้าผู้พัวดอกอมคือมาปุ่มหัวใจนาง สายตาแลมองเห็น เสม็นพื้นแล้วทางโอ อละชน นางผู้ลำอยู่เทิงบ้านเอาเสียงหวานบนสูง สมหัวใจคักแล้วได้คิดพอพี่สาย เจ้าเอ๋ยเจ้าผู้ผัวดอกบาน คือไปบ้านอยู่บ้านเพื่อน โอ้ยอายเอ๋ยสร้างบ่ไปหนูอยู่ไกล ให้ดังโท ได้คอยชม อยากเทวดาฟ้าดิน ชีวิตอ่อนช้อนก็จงเป็นจังสี หากก็ไปก็บ่สมหวัง พ่อก็สั่ง ยาก็สั่งชีวิตคือเพคือพังแท้
อรชอน ชอน อรชอน อรชอนจะอยู่ห้องนี้บ่ เจ้าของอยู่ห้องนี้บ่ชอน อรชอนจะอยู่ห้องนี้
อาย
ส่งเสียงในอรชอน
อาย
จะอยู่ห้องนี้แม่นบ่
ไอ้วะโลบ
จะอยู่ห้องนี้แม่นบ่
แมน
ชอน จะเป็นยังไงเนี่ย พ่อสิมาอยู่นี่บ่ได้ พ่อแม่เฮากีดกันในเรื่องความรัก เฮาหนีไปตายเอาดาบน่ะ เอาอย่างสิ เฮาหนีไปอยู่กับหมู่เฮาก่อนปะ หนีไปหาแก้วก่อนปะ อยู่บ่ได้ดอกปะจังหน่อยพ่อกับแม่เฮาก็สิมาแล้ว อีพ่อเราเอาเฮาตายคัก ปะปะกระสันปะเร็วๆ
ผู้ฟังเอ๋ย บัดนี้หันมาจ่าทั้งกำสาวงามดอกคือว่า สาวเกียรติแก้วนันนาเสียใจแท้วันลบอายบ่ห่วงนาง ใจยังอ้างว่างยังห่วงขนิ่งหา ลองไปไขว่าจ่าต่อนิท่านเบิ่งดูเจ้า สาวเกียรติแก้วแล้วสิออกปากตามจ่าเว้าว่าจังใด นิทานเรื่องแม่ยารับบ่ได้ ลูกสะใภ้เป็นกระเทยป้ายปากกาของอาจารย์ชวีวันขันติผู้ประพันธ์เขียนแต้ม หมอลำดีมีสกุล ดอกรักดวงมาราจัดเสนอพี่น้อง
มีเหตุผ อย่างน้ออาย แปรใจไปเป็นอื่น เปิดหัวใจหน่อยๆโอ้ยให้น้องเช็ดน้ำตา สัญญาเบาต่อฟ้า ว่าสิหักเป็นแฟน หลายเดือนมามีแผนสิเปลี่ยนแฟนพอเป็นอาย ปากอาจยอมรับได้ ความรู้สึกภายใน ไผสิกันไว้อยู่ แนวว่าของหัว สิฝืนเอิน ว่าจังใด พี่น้องเอ๋ย อย่าเจือน
ว่าจังใดคือต้องเป็นเงาเงาสุกๆแท้
นอนตื่นไหม
อุโพดพวกบอกว่าบอกแตงเนาะ
อัน
เอี้ย
ลาเกตเป็นจังใดเนาะทั้ง
จ้า
อันพุ่นแหม่
ทั้งปุ่นทั้งใด
ทั้งอัน ผู้สอนล่อนไส้พุ่นละ
เอื้อยกะลง ไอ้กะลงเอื้อยกะลงคือจังสิฮู้ใจเกตดีแท
เอาบ่หูใจจังไหนเลี้ยงมาแต่น้อยแม่เนาะ
้
เนาะ
เออ
ผู้ใดสิบ่ฮู้เนาะ
อันเว้าเรื่องคิดนั่นน่ะเกตก็คิดอยู่ดอกเมื่อคืนนี่เพิ่นละว่าฝันบ่ดีแม่เอี้ย
ฝันอีกแล้วนอนหลายฝันหลายกินหลายขี่หลายซื้อดอกฝันว่าจังไหนแกล้ให้ฟังดูฮันตีเสเลข
นี่
เกตนี่ฝันว่า อันฝันเห็นไอ้ สิงขอนแหม
ง่าย
โอ้ยไปฝันหามันเฮ็ดหยังเขาเปลี่ยนซื้อเปลี่ยนอันนี้แล้วเขาซื้ออรชอนมาแม่นติ
โอ้ยเอี้ยกะลง
ชอน มาชอนมาอย่าให้
สิงหนสิงขอนกับ
สิงหน
สิงโขสิงหน
เออ เขาเปลี่ยนเป็นอรชอนแล้ว
นี่เหรอ
อรชร
ว่าไงเกลียดแก้วนะ
เจม เศร้าคืดมึงอย่าเบิดความคืดปาน
แม่นอยู่ดอกละ
อยู่
นั่นหลายเกตอุ้ย
ไอ้เจื้อน
กูละปวดหัวนะ
จ้าว่าเป็นจะ
ไอ้เจื้อน
มึง
เอ้า
ไอ้เจื้อนอยู่เฮือนปะ
อยู่ตัว
แกอยู่เฮือนปะไอ้เจื้อน
เอาบ่อยู่ไผสิเว้ามาตี
ไอ้เจื้อนมาเบิ่งอันนี้ซอยผมเนี่ย
อ้าว
เอา
เอา
เอาอีหลาโอ้ปังนี้
นั่น ซ่อน
ผู้ใดตี
สิง
เอา
เด็กมัน
หน
แล้ว
เนี่ย
เจื้อน
ป้า ทั้งเหล่
อุ้ยเป็นตะลิตูนสู
ไปถึงอีหยังมานี่ไอ้บรรลบ
พวกเราชอนถึงอีพอ
อุ้ยยิ่งตัว
เป็นหยังล่ะ
ขังไว้
น้อยๆบอบบางแม่อุ้ย
ผู้ตะลิตวนแท้
โอ้ยไปจังใดแน่
ยืนกับอายุเราเป็นนางกว่า
เป็นนางกะลามา โอ้ย
ตายแล้ว
พวกพ่อเป็นเมียตัวยอมรับกันแล้วยังไม่ได้ยอมรับอยู่ตีสู
ตกลงเลยบ่แล้วตี
บ่เป็นไอ้เจือนบ่เป็นจังสันนี่ อีพอขังไว้ทรมานสุแนว มึงเอาดูพุ่นนะ
จะก็กำเวียนอย่างนั้นล่ะ
มีแต่บาดแต่แผลเต็มอยู่ไอ้เจือน
ตัวก็คือมาเปลี่ยนผู้ใส่ให้เล่าให้มันแล้วมันถั่วซะเอาเมียเอาลูกให้มันแล้วเท่าอย่างล่ะ
ผมก็มาเอาสนะ
ก็เฮ็ดบ่ได้บ่นาง
แค่มันถูกคนอยากป่านนี่อะไรก็ได้เปลี่ยนมาเปลี่ยนอยากที่เปลี่ยนกระเทยที่สื่อนี่มันเป็นอย่าง
เออ
มันเป็นอย่างมันลำบากคักแน่เถอะ
ไอ้เจือน มาตอนนี้นะคือ สิหนีหอนมาเพิงเย็นไอ้จืนยังสิมาซ้ำเติมอยู่ตี
บ่ได้ซ้ำเติม
ก็บ่อยากจะสู่ลำบากนี่ล่ะ
ล่ะเอ้ยสุเฮ็ดจังไหนบ่ได้สุเฮ็ดแบบใดอะลอง
เดี๋ยวนี้ ทั้งเฮือนอีพ่อ
เออสิเอาจังไดบัด
เอาสู่กูฟังมึงดู อันใดกูซอยได้กูก็สิซอย
ทั้งเฮือนของอีพ่อ แล้วก็เฮือนของชอนนั่นบ่มีผู้ใดอยู่ได้จักคน สิพาชอนกลับขึ้นไปหาอีพ่ออีพ่อกะสิคาอีแม่กะเฮงบ่มัก
เอา
สิกลับขึ้นไปเฮือนหลังนี้ เพิ่นก็บ่
ไผกระเทยก็รับบ่ได้ติพ่อแม่สูก็ดี
บ่เอื้อย
เอาโอ้ย
ก็เลยว่าจังซี่ดอกก็เลยว่าสิมาขออยู่นำซั่นนี่เดี๋ยวนี้ดอกแก้วเนาะให้อาอยู่นำแม่
สิมา ขออยู่กับเกดกับ
แม่น
เอาเอ้ยจืน
ละ
อันเรื่องอยู่น่ะมันบ่ยากดอก
เจ้าสิว่าจะไหนจะเป็นใหญ่มูหนา
เอี้ย
แม่นอยู่ดอกเอื้อย
เรื่องอยู่น่ะมันบ่เป็นหยังดอกพ่อแม่สูสิบ่นำมาล้างผลาญบ่ตู่ติ
เอื้อยก็อย่าบอกเราตัวผมมาอยู่ทราบผมในงานซื่อๆดอก
เอ้า ข้าสันสูก็อย่าออกเพี้ยนผ่านเด้อ
ครับพ่อหาเงินค่ารถพ่อสิได้ไปกรุงเทพผมมาอยู่ดอกบานเฮาอยู่ไปอีพอกันน้ำขา อยู่บ่ได้ดอกเอื้อยผมอยู่บ่ได้
อยู่สะกอน อยู่น้ำกันนี่ละ
โอ้ย
บ่เป็นหยังดอกจังใดเฮาก็เป็นหมู่กัน
เอา จังสี่ก็ได้ เรื่องการอยู่การหยังนี่บ่ยากดอกเฮากับบ่ทีมเฮาอยู่น้ำกันมาแต่น้อยเท่าใหญ่
นอจืน
กับข้าวกับน้ำกูสิหามาสู่กินเลี้ยงการเลี้ยงงานหนึ่งกูสิหาซอย
เออ
ไอ้เจือนเรื่องการเรื่องงานนั้น หนักเบาเอาสู่บ่เพชรเอ็นมือสู้เนียวครับผมบ่ได้เกี่ยงงานเลย
เออดีแล้วดีแล้ว
อดเอาเด้ออดเอาสักมือหนึ่งกูคือสิเข้าใจชีวิตกันเทื่อยเฮาดอกละ
พูดนะ
บ่ต้องให้บ่ต้องให้
มันต้องมีสัก
โว้ย
เฮ็ดใจแข็งๆไว้
มือหนึงล่ะ
แทนสิบอกให้น้องกลับอกกลับใจ
กินเข่าไป กินเข่าไป
บ่แล้วไอ้เจือนหิวเขา
ไปหาเขามาสู่น้องเฮากินแม่
เออ อัน
บ่ได้กินข้าวหลายมื้อแล้ว
ขสันเดี๋ยวเฮาไปหมกปลาซิวจะเข้า
บ่ได้กินข้าวหลายมื้อแล้วโอ
เออ
กระสันไอ้เจือน
้
ไอ้เจือนผมฝากช่อนนี้นะไอ้เจือนเด้อเอื้อย
ยตาลีตูนแท้
ไปหาเนื้ออยู่เนื้อกิน
นั่งเศร้ามีแห้งสะก่อน
กระสัน นางซ้อมมีแห้งเด้อผมกับเกียรติสิไปหาเนื้อกินเด้อเด้อ
โอ้ลาสิไปสองคนบอกเออไปสัตว์ไป
แม่น ไปแก้ว
สิถ่ายอยู่นี้
บ่ฮู้ว่าสิพากันมาเนาะ
ร้านค้า ร้านค้าไม่เงี้ยมากอยู่นี่ล่ะ
มันเป็นแต่ขึ้นบ่ได้ตีซ่อน
ไปมีหยังก็กินปะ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 
กูมามีไอ้อกมีใจนะมึงแต่สันเอ โอ
มันบ่ได้เป็นมาตั้งแต่
้ เบิ่งเนี่ย
มันเป็นมาแต่ในท้องบ่ได้เป็นกระเทยเดี๋ยวมันเศร้าบ่ได้ดอก
แม่นบ่ มันเปลี่ยนบ่ได้ว่าสันเถาะ
มันสร้างว่าสร้างมาที่เป็นเศร้าเป็นกระเทยได้แท้เดี๋ยวนี้
สุกก็คือบ่เกิดเป็นผู้หญิงอยู่แต่อยู่ในท้องสนะ
ตายไปก็เป็นผีกระเทยดิไปบวชเป็นพระก็เป็นพระกระเทยคือเก่า
เนี่ย
มันเศร้าบ่ได้ดิมันสร้างว่าสร้างว่าขั้นเศร้าเขาเศร้าได้เขาเศร้าเป็นตะโดแล้ว
โอ้ โอ้ก็เลยเศร้าบ่ได้
เอ้า
ต้องเป็นกระเทยจนฮอดมือตาย
ขั้นตอนตายไปเป็นผีกระเทยยังวะ
ตายแล
หลาย้
ว
ไอ้เจื้อน ไอ้เจื้อนไอ้เจื้อน
อะยัง
เฮ้ย
อีหยังอีก
รถต่ำกันอยู่ปากทางไปเบิ้งไปเบิ้งไปซอยเบิ้งก่อนเร็วๆมาเร็วๆไอ้เจื้อนเร็วๆมามามาเย่มาเร็วๆ
เอาละ เบิ่งอยู่นี่เด้อบ่ต้องคิดมากเด้อ บ่ต้องคิดมากเฮ็ดใจดีๆเข้าใจบ่ที่ไปหาแนวอยู่แนวกินมาให้ได้อล่ะเด้อ
เจิน เจินแล้ว
ไอ้เจื้อนเร็วๆเร็วๆไอ้เจื้อน
ตั้งใจเด้อบ่ต้องคิดมากเข้าใจบ่
เจิน
โอ้ยกูมาลีตวนแต่ อยู่นี่กูไปหาแนวแซ่บๆมาสู้กิน
ชีวิตอรชร เป็นอย่างเกิดมา อรชรคือบ่ได้เป็น แม่ยิ่ง
บูบรูทครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ยังมีส่วนผสมจากธรรมชาติ ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ ทำให้คุณมีผิวใต้วงแขนดูเนียนนุ่ม น่าสัมผัส และมีความมั่นใจมากขึ้น สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่หมายเลข 089 200 9988